โอ้ย ไป ไปขึ้นทางนี้กัน ไป
จะได้ขึ้นเขาบ่
นั่น นี่สิ่งที่เขาทำ ตายโอ้
เขาเหลียงซานใหญ่
ว่าว่าหัน
เขาเหลียงซาน
ว่าหันว่าได้อ่านไทย
นะ นี่ว่าผม นี่เขาไปเบิ่ง แจ๋วดิแจ๋วดิ โอ้นอนอยู่นี่มันแรงไปที่เย็น
โอ้อากาศดีว่ะพี่เรียนเอาอูอูเขาผูกดีป่ะ
อากาศดีอากาศดี
ปีมาน้ำเดียว
ไม่ใช่ดูดูดูภูเขาก็ดี
อืม ไป
มาเก็บเงินมากับเก็บยาพักติ้วไว้ใส่ต้มปลาน้ำเนี่ย
เออ ใส่ต้มปลาไหล
โอ้คือสูงหรอวะ เห็นบ่เห็นบ่
เพื่อนผู้สาวอยู่พุ่น
จะขึ้นยอดนี่แหละ โอ้สร้างหวัดเดียวนี่
อืม
เอาแค่นี้ละ
มาเที่ยวมื้อนี้มาเที่ยว เขาป่าอีกแล้ว มองในเมืองก็บ่พาไปเนาะ
โอ้ยมาประคองกับปอม
เอามาหาหมองคลองกระป๋อม
มาประคองกับปอม
สวยเลย
โอ้อากาศกำลังดีครับอากาศกำลังดี
โอ้บรรยากาศเป็นตะนอนหลับดีวะ
เขียวเลยนะ เป็น
เนี่ยดูสิ
ขีดจิกเส้นยนต์บ่เฮา
สวยสวยสวย
โอ้ ไป ขึ้นมาขึ้นมา ฮะ อากาศกำลังดี
เบิ่งบรรยากาศครับผม
ไป มาครับมัน เดินป่าเนาะมื้อนี้เนาะ เดี๋ยว มีคณะขบวนแม่ซี่เพิ่นมาแสวงบุญ เฮาก็สิไปแสวงบุญด้วยกัน
เมื่อชี้กับย่าอะไรจับดากแล้วลอง
เมื่อ เฒ่าก็ยังนี่
ธรรมชาตินะครับสวยๆ
มี มี มีสำนักวังสุราเทพอยู่ในหุบเขา นี่แหละเพิ่น ไอ้ เจ้าของสำนักที่เจ้าไปเรียนมาเพิ่นอยู่นี่แหละ วังสุราเทพ อยู่กลางหุบเขาเลย นี่ เบื้องเบื้องเลยครับ เพื่อ สำนักวังสุราเทพนะเจ้าของสำนักเพิ่นอยู่ข้างใน ไอ้วุฒิไปสำเร็จวิชามาจากนี่แหละ ข้างใน ว่ามันของดับของดี
ยัง
แต่เบิ้ง มองเขาโดด <laughs> ครับจะไปให้เบิ่งมุม
เอาหินมาย้อนเจ้
ของเมืองกันท่านริมร้อยแปดสิบองศา ไปสามร้อยหกสิบองศา ว้าว นะ พูดอะ ไปมากดำหน้าก็ไปดำ มาครับ
ใช่แล้วมือกล่องว่าไทยแล้ว
มุม มุมสูง
ผู้ใดเป็นขุดหลุมยังไง
ไป นักแสวงบุญ อ่าอ่า
เมื่อยนั่งกันนะครับเอง
อ่า
กวนกวนเดือน
안녕하세요อ๋อ เห็น ดาวซ้ำหน่อย
มีไหมได้แม่ แม่กับแม่ที่บ่าพาลูกพี่น้อย ออกอยู่
ไป เออเวอร์ก็อย่างคนไทยเถอะ
น้อยน้ำคนมึงนี่จังมาได้ใส่เนี่ย
นั่นบ่
อืม มาซื้อน้ำกินน้ำเดือด
นี่มันมีบ่งขายน้ำอยู่อยู่นี่
นั่น
นอนหลับ
เอา
ไอ้ก็ขายอันน้ำแต่มีคนซื้อนะ
อ๋อ
มันบ่ซื้อไอ้ก็ซื้อฮะโอ้
บอย บอยบุรีรัมย์ตัวนี้ บอยบุรีรัมย์ตัวนี้
ขายแต่ว่ามันบ่มีคนซื้อ
ได้ได้สิ ขายเองกับที่โอ้ยหาซื้อ
โอ้แล้วบ่ได้เขากองน้ำมูเว้ย
ได้อัดอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ถ่ายเอาแต่รองเท้าแล้วให้ ถ่ายรองเท้ารองเท้าไหมนายจะบ่ได้ออกกล้องรองเท้าเออโปรโมทให้เขาเนี่ย
อืม
เพื่อน
ของร้าน
เออไนกี้ ไนกี้เขานี่โอ้ ได้สปอนเซอร์เด้มึงตั้งยางหลายกูยางน้ำมันทันหัวด่วนเด้นี่ <coughs>
เย็นอยู่เว้ย
โดนเจิงเขาแล้ว
มันมี
อันนั้นก็ยืนถ่าแต่เมียเขาได้นั่น ได้ว่าผู้สาวหันได้เนาะ ผู้สาวยังหันได้อยู่เด้อเนาะ ผู้สาวอันสองไอ้ เออ นี่ละ หยอกกันไป เว้ยเดี๋ยวเก็บปักแป้นไป ท่านสมน้ำนี่แม่ แม่ปักแป้นแม่โอ้รั่วเลยปุ่นอ่ะงาม แม่นบ่ล่ะปักแป้นบ่บ่แม่นหรอกเนาะ ดอกกันดอกกันสีอันฟ้า
นกเขาเห็นนกเขาปะ นกเขานกเขา นกเขาเลี้ยงไว้ ไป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  เอ๊ะมันบ่ย่านคนไหม นกเขาบ่ย่านคนไหม นกเขาบ่ย่านคนไหม ถ้ามีนางติ๊กเนี่ยซัดจัดการเลยเนี่ย เห็นปะ เห็น นกเขาบ่ย่านคนไหม ใช่ไหม ชิวแท้วะ
นกเขาเลี้ยงดิ
สาโนดัด นี่นะสาโนดัด โอ้ยพยาหงมาลงหนองน้ำตื้น น้ำโคตรใสวะ โอ้ใสดี วิถีชีวิตของคนเกาหลีครับ สวนสุขภาพสวนพักผ่อน อาร์ต สาวกระไร เฮ้ย โอ้ยางน้ำก้นเขาเลยเนาะ
คนนี่แหละก็ได้เบิ่งดากนะ ใจเด็ดจัง
เด็กหน่อย ชายแดนชาแนลยามคนต่อยๆ พามาเบิ่งบ้านโบราณเนาะ วิถีชีวิตเอาให้เบิ่งไปก่อน วิถีชีวิตของคนโบราณสมัยก่อนเขาอยู่กันจังซี่ล่ะ เฮ้ยไปเบิ่งไปเบิ่ง นี่ครับ นี่ วิธีเรียบง่าย อันนี้ของโรงครัวครับโรงครัว โรงครัวสมัยโบราณ บ้านโบราณ อันนี้ นี่ห้องห้องทำงาน เบิ่งเครื่องมือเก่าๆโบราณ เครื่องมือเก่าโบราณ ห้องน้ำเป้งเอ้ยมาเบิ่งห้องน้ำ ห้องน้ำสมัยโบราณน่ะ นั่นแหละถ่ายลงหั่นล่ะ แม่น อันนี้อันนี้ก็เป็นอันเป็นเข่าได้เลย เป็นตอกเป็นอันนั่นเข่าปะ เบิ่งมันนาปะเดี๋ยว เอาเจ้าท่าเจอเขาเจ้าที่ไหน ไป